ท่านครับหมอนี่เป็นใคร
อ๋อเขามาจากตะวันออกกลาง ชื่อแดนนี่เป็นบุคคลอันตราย จากข้อมูลที่ตำรวจสากลให้เรามาเนี่ยบอกว่ามันไปซื้ออาวุธสงครามที่ฟิลิปปินส์จำนวนหนึ่งและวันนี้จะเอาของบินกลับตะวันออกกลางแต่ว่าต้องหยุดพักที่ฮ่องกง เราต้องไปสืบดูว่าจริงหรือเปล่าเจมี่รับไปจัดการนะ
ครับผม
อ่าอาหลิวคุณก็ช่วยเขาด้วย
ครับ
เออท่านครับผมมีคนผมอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นแล้ว
เออ ไอ้พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
หัวหน้ามอบงานให้ผมนะแล้วใครมีสิทธิ์สั่งการนะ
เอาละเอาละพอพอพอจิมี่ เลิกเถียงกันสักทีนะการทำงานต้องเป็นไปตามขั้นตอนเข้าใจ
ครับผม
ไม่ถูก ดูถูกฝีมือเรา
สนามบินนานาชาติเวลาบ่ายโมง
เอาเราฟังนะ เจ้าหน้าที่ข้างล่างอ่ะสงสัยว่าเครื่องบินมีระเบิด ก็เลยให้ตำรวจมาคอยรักษาการ อืมดีเปลี่ยนของได้นะ จำไว้เวลาเข้าออกให้ระวังหน่อย โอเค ไปได้แล้ว
มาแล้ว
ผู้กองครับหมวดเหลียสันติบาลมาขอพบครับ
อืม นายออกไปก่อน
ครับผม
เชิญนั่ง
ขอบคุณ ได้ข่าวว่าเที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารคนหนึ่งชื่อดันนี่แอบขนอาวุธสงคราม ผมอยากจะขอค้นของเขาหน่อย
ไม่มีปัญหาแต่ขอดูหมายค้นก่อนนะ
ขอโทษครับมันกะทันหันผ่อนผันหน่อยได้ไหมครับ
ผู้หมวดลี ทำแบบนี้มันผิดกฎนะ
ผมรู้แต่ว่ากฎเกณฑ์เนี่ยมนุษย์ตั้งได้ก็เปลี่ยนแปลงได้
เหตุที่ต้องมีกฎเกณฑ์เนี่ยก็เพื่อจะให้ทุกคนทำตาม เราต่างก็เป็นผู้รักษากฎหมาย ก็น่าจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรผิดหรือถูกอ่ะ
ใช่ แต่ถ้าเคร่งครัดเกินไปนะอาจทำให้งานเสียได้นะคุณรู้ไหม
ผมเสียใจด้วย ผมช่วยคุณไม่ได้
คุณช่วยได้นะ คือแต่กักสินค้าเอาไว้ตอนนั้นผมไปเอาหมายค้นมาก่อน
ตามหลักการการขนส่งสากลนี่นะ สินค้ามีเวลาเข้าออกแน่นอน เราไม่มีสิทธิ์กักกัน ถ้าคุณไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าสินค้าพวกนั้นมีปัญหาจริง ผมก็จะไม่ใช้อำนาจใดๆไปละเมิดกฎเกณฑ์อย่างเด็ดขาด
แล้วถ้าจับคนไว้ก่อนล่ะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม
ตกลงขอโทษที่รบกวนนะ
เฮ้ยอย่าขยับนะ
เอ้ย
อืม
อย่าตื่นเต้นเกินเหตุนะ
โอ้ยจะหายหมด
อืม
มันหยิบปืนนะสิ
ไป
ไป
ไปโรงพักเลย
โอ้ย
อย่ายิงสองแดดนะคุณต้องการจับเป็น
ถ้ามันหนีไปอ่ะเราจะเดือดร้อนอ่ะ
หมอบลง หมอบลงเร็ว
หมอบลงหมอบลง
หมอบเร็ว หมอบลงหมอบลง
ระวังชาวบ้านหน่อยนะ เฮ้ยจะไปไหนแล้ว จะบ้าหรือไงแต่นี่ตายช่วยรายงานยังไงเนาะ
มันยิงอย่างคนบ้ามันฆ่าไปหลายคนแล้วนะหมวดเนอะ
ระวังระวังระวังมีเรื่องอะไรเนี่ยฮะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เออข้างในยิงกันใหญ่แล้วครับมีคนตายด้วยฮะ
หยุดนะ
อย่าขยับ
อย่าขยับ
ผมมาจากสันติบาลนะ
จับตาลูกเดียว
ไม่ได้นะ มันเหยื่อชิ้นใหญ่ต้องจับเป็น
ยิงได้
พอทีมันถูกยิงแล้ว
ไม่ต้องสนใจ